อี พี สองพี่น้อง ต่อ อี พี สอง
สบายดีพี่น้อง
คุ้มมียังเนาะครับขุดยังอันนี้เนาะจิหล่อบ่ เออ พี่พี่ยังพี่พี่พี่ยัง พี่พี่ยัง อืม
สวัสดีพี่น้อง
อืม อืมสายแดกพี่น้องไง
เป็นยังไงก็
กำลังสิไปเบิ่งไข่ไปเก็บไข่พี่น้องเก็บไข่ไก่เนาะ
อ้าวไปน้ำเฉย
จะตกอีหยัง
ไป
ลืมเลย ที่ว่ามันรักตุมันรักษาอีหยังบ่
ไก่เบา ไก่
อากาศมูนะ
เอาไก่อาเพิ่น
เออแม่นแม่นแม่นบอก
เอาคือออกมานำอันนี้ มันเหลือคอกบ่
ครับเมื่อ
หรือมันเต้นออกเองมันบ่นี่นะ เออ
คิดอยากเลี้ยงมาแล้ว
ปาดโต มันบ่แคบโพดบ่วะ
มันลายเกินเนาะ
ฮะ
ฮะ
บ่แคบบ่
บ่จักโตเบิดนี่นะ
สองร้อย
มา
ยี่สิบกว่าตัว
สองร้อยสาวปลาย สองร้อยยี่สิบกว่าตัวสั่นปาดโธ
ไม่สอง
ไก่พี่น้องนี่นะนี่ เอาอยู่ในพุทธบอลนึกว่าอยู่ในอุนี่ อืม
สองร้อย
เขาเราว่าไก่อยู่ในห้างแท้ไก่อยู่พี่เนาะ
มีมีแต่ตัวใหญ่เนาะ กุ๊ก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 
อืม
อันนั้นตัวเก่าได้นะนะอันนี้ตัวใหม่ได้เนี่ย
หืมตัวนี้ใหม่
แม่ใช่ป่ะ
อ่า ตัวนี้นะเอามาใหม่คือว่าหรือมันใหญ่พอออกเนาะ
แม่ดิ
เมื่อห้ามลูกตกใจแล้วบ่ลูก
โอ้ยคิดเขื่อนมันบ่เคยเห็นเขื่อน
หามเห็นบ่ เห็นบ่ไก่
หรือว่าตัวนี้บอกมาใหม่นะเรา
เออสิแม่น
บ่เยี่ยทางใดเอามาใหม่นะ
ใหญ่แล้ว
เออเขาใหญ่พอออก
น้าใส่น้ำเปล่ามันบอก
เจ๊บ่อยากเลี้ยงก็เจ๊
บ่มีทุน
กูให้
ฮะ
บ่มีทุน
มึงจิ๋วว่าบริษัทวิตามินให้ซองปุ๊กซอง
มีนะคะ
เออ
โอ้ยพ่อเฮ็ดเองเลยเนาะ
เฮ็ดเองก็ต้องเสียเงิน
ไม่อีกสังกะสีอีก
เห็นยัง
ไม่เขากับ
แม่นะ
บอนี่เขาเรียกไก่
อืม
ไม่เขามีหัวกองหัว
แผงละห้าร้อยบาทพี่น้อง บ่แพง บ่แพงเลยสำหรับคนอยากซื้อ
เออนี่บ่มันเทหัวอาหารให้มันกินน่ะ
โอ้
เอาไปเบิ่งดูละ
เฮ็ดไปใหม่ตลอด
ต้องขายเจ็ดแปดฟอง
ฮะ
สายๆเบิ่งเข้าไปเบิ่งหน่อย
รวมๆเนี่ย
โอ้ยว่ามันตัวใหญ่นะ
อ๋อโตขี้
สองร้อยสามสิบ
ไล่เขาไปเบิ่งไล่จับ
เอาไปโลแล้วจับจะลงไปกินนะมันชีวิตคือ
เบิ่ง เบิ่ง ปาดโธ่
ป้า
ไล่ลองจับมึงดูหามันอ้วนอยู่บ่ลองจับมึงดู
ตัวอ้วนตัวจ่อยฮะประมาณ
จ่อยอันนี้นะ
บ่
กระดูกกระชาก
เออ ไก่ขนเนาะ
ในห้องอันนี้มันจะไข่ได้
อืม เนี่ย
มันยังมาแตกบ่อยนะมันขี่มัน
ขี่มัน
มันน่ะยังห้างยังบ่พอบ่
มันคือเปลือกคือเฉะเนาะ
ข้างใน
มันจะไปนอนนะใส่
มันจะไปเหยียบมัน ให้อาหารท่านนี้ก่อนนะ
ขี้แกบนี่ต้องเอามาใส่แล้วนี่เนาะหรือว่าแน่ใด
แม่นะมันแห้งจะก่อน
เออ
สามารถ
มันยังเงิน
ถ้าพ้นบ่ตกมันก็สิแห้งสินะ
สองมือผัดมาแต่ห้อง
เลย กูนะ พี่กัน
เห็นไหม
ว้าตัวบ่เคยเห็น
อะไรถือถือ
มาสิเรีย ที่หลุดกันเลยพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกได้เลยที่มาฟาร์มไก่
ฟาร์มไก่ฟาร์มไก่ มีฟาร์มไก่ไข่ฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ฟาร์มไก่ไก่เมืองลาวพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นเลย
มันว่าหิวกันได้
มันหิวได้นี่นะ
มันหิวทำมือแรงนี่จะมาเกลือนี่โอ้ยสัตว์มันสิกิน
เอาหน้าบ่หมุนมาอีกบ่ฮะ
คือมันสิกินหัวนี่
เออบ่หมุนมาอีกบ่
อืม ปาเถอะ โอ้โห
เขาคือเหยียบกับคือ
ออกแล้วไหมหมอนี่
นี่
ขอเชื่อออก เอาได้ไข่ไก่ เออ ฮะ
เออ
กินแต่ปัน คือของอันซานัดซานัดบ้านนา
กลางคืนน่ะใต้ไฟบ่ฮะ
ใส่ไฟให้มันกินหัวอาหารสื่อ
เออ หงาไข่พี่น้องเลย ไข่เบอร์ยังวะเนี่ย เบอร์สองบ่
เบอร์หาคุณเลย
เบอร์ห้า
มันหาก็เริ่มไข่มันไข่น้อย
เออถ้ากับไข่ออกนี่ยังมันทอดหนึ่ง
เออไข่น้อยเอินเบอร์หาบ่เบอร์หนึ่งนะคือไข่ใหญ่
เบอร์หนึ่งมันก็บักใหญ่ เบอร์ศูนย์ใหญ่ก็ใหญ่
เปิดไก่ อ่า
มันก็ขึ้นไปเหยียบมันสิฮะ
อืม
เขาเลี้ยงนะได้สองโตไว้เก็บไข่
พวกนี้บ้านซื้อออนไลน์นะ
อ๋อ คูณฟางนั่นตัวซื้อออนไลน์เนาะ
เออ
ซื้อใหม่นะซื้อ
ซื้อใหม่ซื้ออยู่ใช่สะ สวรรค์บ่
ตะวัน บ้านดงลำดวน
เออ
เส้นเอหนึ่งเลย
ซื้อมาใหม่แห่งร้ายกว่าเก่าบ่นี่นะ
ร้อยสามสิบโต
เก่า มีเบิด
เอาไว้ เรือไว้
<coughs>
ไก่มันวะ <laughs> ใจใจพออยู่นอก
ไปไปเบิ่งคอกนะ
แกว่าจะ
ฟาร์มไก่ฝั่งลาว
อ๋ออยากกลับมาเบิ่งใจใจ
ฟาร์มไก่บ่าวฝั่งลาว
เข้ามาเด้อ
อาวบ่าวลุงอาวสาวหลัด เขาบอกอยู่บ่ว่า คอกหนึ่งนี่ให้บรรจุประมาณจักโตฮะ
แล้วแต่ นี่พอดีกว้างร้ายกับมันก็ย่างร้ายนี่
พอดีบ่ เออ
มันมีพื้นที่ย่างร้ายแล้วก็มันก็ใส่พลังงานร้ายมันก็บอกไข่กินหัวอาหารซื่อ
เออแนวนั้นบ่ อันนี้บ่พวกออนไลน์น่ะเท่านี้เนาะ พอดีและสะสมนี่เนาะ เพราะว่า
ดีบ่ให้มันย่างลาย
ถ้ามันกว้างหลายกับมันยากหลายมันก็บอกไข่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ใช้พลังงานหลายเพราะว่า ว่าไปอีกเนาะไก่ไก่ไข่นี่ก็ดี มันยากหลายมันก็บอกไข่ <coughs> เพราะว่าไก่เนี่ยมันมีแต่ มีแต่ไก่แม่นะครับเบิ่งเนาะเพราะว่าไก่ไข่เด้มันก็ต้องมีแต่ไก่แม่นั่นแหละ มีตัวผู้ หัวอาหารน่ะ มื้อละกระสอบว่าซั่น ถ้ามันกินบ่อิ่มมันก็บ่ไข่
ยากกันสื่อดอกเดียวมันก็อิ่ม มันอิ่มมันก็ย่างออก
เออ
มันหิวแห้งอะไรนี่นะ
ตัวน่ะคือบ่กินจะไม่ได้คือขาเปะอยู่ตัวน่ะ
ย่างไปสื่อๆอะไร
เออ
บางทีมันก็บ่แพ้หมูแล้วมันก็กินบ่ได้
มันหากบ่ตีบ่จิกกันเนาะ
จิกอยู่มันหัก มันหักบ่ได้มันมันบ่ได้จิกกันเบิดมือ
เออบ่คือไก่ลาดเฮาพี่น้องกันไก่ลาดนั่นเลย
ไก่ลาดปันมันสิไปย่อมกันนี่ไก่ลาดนะเตะกันอยู่เบิดมือแฮะ
เออไล่ ไล่กันเตะกันอยู่
อันนี้มันย่อมได้
ว่าสีเดียวกัน <laughs> มันก็สิมันก็สิจำกันบ่ได้เลยเลยมันสีเดียวกันโพดจักตัวใดเป็นตัวใดมันก็สิว่า เพราะฉะนั้นว่าตีกันนะพี่น้องมันก็สิลงกันเนี่ยนะเพราะมันมันหลายเด้ มันคือกันอีก อ้าว แล้วว่าตีกันเนี่ยจากบืนมาบ่นี่ พวกนี้ได้สากเกลือตอนใดอันนี้
นี่แหละ ถ้าเกลือมือแรงนะมันยุ่ม มันหิวแห้งนะ
เออตัวนี้ต้องใช้สีอิ่มแล้วสนอพวกนี้เนาะ นี่ ย่างออกเลยนี่ เด้อฮะ
เติมเรื่อยๆถ้านับเติมมันเติมเรื่อยๆ
เบ้อ เบ้อมาจับมึงเนี่ย
การจับแล้วมันหมูลงแบบนั้นนะมันเตรียมสิไข่แล้ว
เออ
บางตัวมันก็ไข่แล้ว
ไปเห็นมันแต่มันสิไข่
ซุ่มที่เอามาใหม่มันไข่แล้วมันเริ่มไข่แล้ว
ว้าคือสวยพี่น้อง
เริ่มไข่ไล่โตแล้วมันเจ้า หนามสีอ่อนกว่าซุ่มนั่นนะ เหมือนไหม
เออ เออ
ซุ่มนี้มันเถ่าแล้วเอามาเกลืออาหารเอามาแต่บีแห่งกระไข่มันคือมันสิตายนี่จ้อยจ้อย
อืม เดี๋ยวนี้นะไข่อยู่บ่นี่
ไข่ไข่อยู่ถึงหมดเก็บจ้ะ
โอเคพี่น้องก็สิได้ออกไปข้างนอกกันบัดนี้ หัวหารห้าร้อยสามสิบ
บ่อิ่มจ้ะ
ต่อสอบ <coughs> ไก่พวกนั้นได้มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ชอบ ไก่มา
กะเพราทองอ่ะนี่
โอ้พระอีตูไทยเฮางามเนาะ ยังสงสัยสิเอาข่าวคอกนี่บัดนี้ เอาข่าวมาให้พวกกันซอมบี้ตัวนี้
เอามันเข่าเลยได้ได้ใส่ว่าไก่มันบอกเวลามันเข่ามันบ่ไข่เลยเลย
เกลือ
ฮะ
<coughs> มันเฒ่ามันบอกไข่เขาก็โละ
เออแบบมันบ่ไข่โลกเลย
เขาก็คายโละออกเขาเอาไปต้มไปฮะเด้ว้าวพื้นตีกันอีกแหละฮะ กำลังว้าวมันบ่ว่างมวยกันเอามันใส่กันได้
ตีกันมาทางตีบ่เฮิง
อืมฮะเด้นี่ไปอ่ะ
จับยอมกัน
อืม
บ่แม่นว่ามันสิสู้กันอยู่เบิดมือ มันสู้กันอยู่เบิดมือตาย
อันนี้ไก่แม่หัวสาว
อืม ใช่ ไก่เท้าเอวอ่ะ
เอาคือนี่นะ ปีปลายแล้ว
อืม
มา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 
ฟาร์มไก่พี่น้องเอ้ยฟาร์มไก่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยาก อ่าซื้อไข่ก็ ติดต่อมาโลดพี่น้องเอ้ยเนาะฟาร์มไก่บ่าวฝั่งลาวเพิ่น เนาะ ผู้ใดอยากซื้อไก่อยากสนับสนุนอยาก support หรือว่าอยากเอาไปขายนะพวกพ่อค้าแม่ค้า เนาะ มาติดต่อนำเพิ่นได้
แต่นี่ก็บ่ทันแล้วแล้ว
แต่นี่ก็ยังบ่ทันแบบว่ามี
ไข่บ่ทันแล้ว
<coughs> มี เอฟซี
ไข่
บ่าวฝั่งลาวเพิ่น support มาเนาะ
ไข่ไข่น้ำบ่ทันแล้ว
เออเพิ่น support มาแล้วก็จองคิวกันไว้อยู่พี่น้องเอ้ยไข่กันนี่ จะบ่ได้เอากระสอบมาใส่ขี้แบะนำบ่เนี่ย
อยู่ บ่ได้มาบ่อึดแล้ววะกระโสบโสบหัวโหงานจะอึดไปใช่
อื ม ขอไปตังกันเด้อ ยินว่าหมอใส่เอาแบะเมื่ออยู่นี่
เอาไว้ให้นะ
ตามมาเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้จบคลิปไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจ ก็เอาเงินมาชมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฟาร์มไก่บ่าวฝั่งลาวอยู่บ้านนาโมงเด้อพี่น้องเด้อเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละเนาะ <coughs> ก็เป็นหนองทรายเฮานี่แหละ เออเบิ่งเขาหน้าโน่นก่อน เขานี่ก็งามอยู่นี่ อืม ธรรมดา
ไอ้อันนั้นเออ
นางเอื้อย
เพราะว่าบ่ปานใด
อืม
ฮะ
ก็งามอยู่มันก็ซ้ำนี่แหละเขาหน้าโน่นเฮ้ย โอเคเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเอ้ยไปแล้วสำบายดีสำบายดี